สนับสนุนโดยกระดาษเช็ดหน้าคลีเน็กซ์ นมตราหมีโก ผลิตภัณฑ์เยลลี่ตราโยโย่
เขาอยากได้เด็กที่ดูหน้าอายุเท่าแบบเป็นมัธยมดู under eighteen นิดนึง เหมือนต้องเป็นคนธรรมดาที่เต้นไม่เป็นแต่เต้นเก่งอะ
จับเวลาครับ
อ่าครับเพลงมาเลยครับ ไม่มั่นใจ
ตื่นเต้นค่ะ แต่ก็ควบคุมสติสมาธิทุกอย่างคือพร้อม
น้องบิวตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวทีเลยนะเนี่ย
เต็มที่เลยครับ มีความมั่นใจ อาวุธที่อยู่ข้างหน้านี่คืออะไรครับ โอเคครับ คัดครับ
แซ่ไม่ได้ใช้เลยหมอ
พอหนูกำลังจะหยิบแส้ ผู้กำกับสั่งคัด หนูยังไม่ได้ใช้อุปกรณ์ของหนูเลย
โอเคครับ ต่อไปได้เลยครับ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นพอเห็นเวที ข้างในก็โอ๊ยไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรเราต้องทำได้เราต้องทำได้
อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ มันต้องรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจและทุกอย่าง body ทุกอย่างเราจะมาเองนะครับ
พอพี่เขาพูดมาก็แบบก็เริ่มกดดันแล้ว แล้วก็เออถ้าทำทำทำเขาบอกเอาไม่เป็นไรงั้นลงไป แล้วก็เอามาอีกบทหนึ่งก็คือแบบมั่นใจแล้ว
บีชอบน้องน้ำหวานนะ จริงๆแล้วพี่ว่าน้ำหวานเนี่ยดูดูหน้าไทยดี แล้วก็สวยหวานดี ใครที่ดูเด่นสุดในกลุ่มก็คือน้ำหวาน
mentor ครับ เชิญครับ
จริงๆครับ
ถอดหมวกออกเลยค่ะ ตอนเนี้ย นี่คือชีวิตจริงของน้องนะ น้องมาอยู่ที่นี่ทำอะไร ไม่ต้องเศร้า แค่เราต้องการเงิน แต่ดูดิ เนี่ยใครก็ไม่รู้นั่งเต็มไปหมดเลย คนพวกเนี้ยใครก็ไม่รู้ ชุดก็โป๊ขึ้นไปจะทำได้ปะวะไม่เห็นอยากมาอยู่ที่นี่เลย แต่ต้องเต้นอ่ะเต้นไป This is performance การแสดง I will do it ทุกอย่างทำน้องมองเข้าไปในกล้องเลยยังได้ ดูไอ้คนแก่พวกนี้มองหื่นอีเขายื่นเงินด้วยเสลอมากเลยเกลียดอ่ะ หันมายิ้มให้แขกหน่อยด้วยความไม่เต็มใจ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
พี่คริสเป็นคนที่สอนให้เราเข้าถึงความรู้สึกจริงๆ acting คือเราต้องรู้สึกก่อนมันถึงจะเป็นเออผู้หญิงคนนี้เจ๋งอะผู้หญิงคนนี้แบบทำให้ฉันดีขึ้นได้
สะโพกค่ะกวางลงต่ำด้วยค่ะกวาง แขนอีกทีหนึ่งกวางเมื่อกี้ทำไม่สำเร็จ
โอเคครับคัดครับขอบคุณครับ
ถ้าทำไม่
อยากได้มากเลยแต่แบบ
ก็ดีใจนะแต่ว่าตอนนี้อยู่ทีมพี่คริสแล้วอะ ก็พี่เขาไม่ยกหนูเองอะ
ถ้านี่เป็นชีวิตจริงของหนูตั้งใจแล้วฟังพี่คริสนะไม่ต้องแสดงไม่มีการกัดปากไม่มีการ ไม่เอาไม่ทำเดินขึ้นมาแล้วก็ โอเค แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วพี่คริสขอหน้าชัดๆหัน ช้าๆ very sensual มันมีสโมกด้วย อาเสียกรีดการ์ดใหญ่เลย เขาบอกอุ๊ยใส่กางเกงในขึ้นเต้นเลยเหรออย่างเงี้ย อ่าเริ่มเต้นเลยค่ะไม่งั้นเขาจะโยนอาหารแล้วค่ะ ช้าช้าค่ะ เต้นไปให้มั่นใจไป ทำไม่ได้แน่ๆก็นี่ไงบอกแล้วว่าทำไม่ได้ นี่ผู้หญิงเต้นจริงป่ะเนี่ย
โอเคครับได้ครับอ่าให้หยุดครับ
ไปไปไปลงไปเลย ลงไปเลย
คุณกลับตกใจ
ตกใจค่ะตกใจ
ตกใจเหมือนกันตกใจเหมือนกัน
ผมพนมมืออยู่
พี่คริสก็โค้ชดีมากเลยเหมือนว่าเขาพูดช่วยบิวเราให้ได้
เริ่มเต้นตั้งแต่ข้างล่างเลยด้วยสายตาดีมากค่ะ ดีค่ะเจสซี่ ลง หันหน้ามาค่ะหน้ายังมาอยู่ ดีค่ะ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับ
โอ้โหตายละ
นี่ระดับครูฝึกเลยนะ
เจสซี่เต้นเยอะไปแหกขาฉีกขา สะพานโค้งไปถึงสาทรเลยอะ
แล้วใช้ได้ไหมคือมันใช้ไม่ได้ไงแล้วเราก็มองว่าแบบมันต้องเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ก็โทษเด็กไม่ได้นะมันต้องโทษที่ mentor เปล่า
สิบวิสุดท้ายครับ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับ
ขอบคุณครับ
TeamCris <laughs> ขอออกเสียง <laughs> อะไรอะ
แคมเปญเนี้ยเป็นแคมเปญอะไร acting หรือเต้น เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคริส
ครับ ตอนนี้ก็อยากทราบแล้วนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะในแคมเปญนี้
น่าจะเป็นการเลือกนักแสดงที่ยากที่สุดในชีวิตผมครั้งหนึ่งเลยครับ หลายๆคนจากหลายๆทีมก็เล่นได้น่าสนใจมากนะเราไม่อยากเชื่อเลยว่าแบบเราเพิ่งแจกโจทย์ไปเมื่อเช้าอะไรเงี้ยครับแป๊บเดียวแล้วสามารถตีโจทย์ได้ขนาดนี้
ในส่วนของทีมพี่บีนะฮะจริงๆแล้วน้องน้องทุกคนทำได้ดีนะครับแต่ว่าพอเป็นเรื่องของการสวม character เนี่ยมันจะมีความใช่กับความไม่ใช่อยู่อย่างเช่นน้องตีช่าไม่ว่าจะสีหน้าสายตาหรือท่าทางเขาเนี่ยรู้สึกว่าเอออาจจะเหมาะกับบทแต่ก็จะมีเงื่อนไขบางประการเหมือนกันที่เรารู้สึกว่ามันจะได้หรือมันจะไม่ได้ เช่นเดียวกับน้องจุกกู้นะครับมีความเป็น innocent ของเด็กม.ปลายนะครับ สีหน้าสายตาเนี่ยแล้วก็ acting บางอย่างเนี่ยมันสำคัญ แต่ก็เหมือนกันครับทั้งคู่ก็จะมีเงื่อนไขบางประการที่เราต้องคิดว่าเอ๊ะน้องเขาใช่หรือเปล่า
ทีมของ mentor พี่ลูกเกดนะครับก็จะมีน้องจีน่าครับ คือ look เขาจะดูใสๆเหมาะกับบุคลิกที่เราจะนำมาใช้แสดง เอ็ม วี เรียกว่าดูแล้วเคลิ้มไปเลย
พี่อะมั่นใจว่ายังไงจีน่าทำดีมากคนที่เขามองเนี่ยคือจีน่าคนเดียว
ของ mentor คริสนะครับก็คนที่สะดุดตาผมที่สุดเลยครับตั้งแต่ตอนเดินเข้ามาเนี่ยก็คือน้องเจสซี่ การแสดงเขาค่อนข้างดีแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันบางทีมันดีเกินไปจนเรารู้สึกว่าเอ้ยนี่มันไม่ค่อย innocent ละอันนี้เขาเริ่มเริ่ม pro และอีกคนหนึ่งก็คือน้องกวางคนนี้ดูเป็นธรรมชาติมากครับ
ทีมไหนที่ชนะแคมเปญนี้ครับ
ทีมพี่บีครับได้แก่น้องจุกกู้ครับผม
ขอบคุณมาก อยากจะกรี๊ดดังๆเลยแต่ตอนนี้กรี๊ดไม่ได้นะคะเก็บอาการไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวทีมอื่นหมั่นไส้ชนะมาสองแคมเปญแล้วดีใจ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มอผู้กำกับมากนะครับแล้วก็วงแมกกาเทียครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผลวันนี้ เข้าใจ เข้าใจเลยแต่ไม่พอใจ
วันนี้คริสนึกว่าพี่เกดจะชนะด้วยซ้ำ
บีคิดว่า TeamBee ทำได้ดีกว่าทีมอื่นนะ
แคมเปญที่แล้วบีชนะเพราะว่าบีฟลุก แคมเปญนี้บีชนะเพราะเด็กเขาดุไม่แพ้ฟลุกค่ะเขาฟลุกอีกแล้ว เดี๋ยวคืนนี้จะไปบนทุกวัดทุกที่เลย
พี่เกดจะคิดยังไงก็ได้ค่ะแต่เอาเป็นว่าทีมพี่เกดไม่ใช่แล้วกันนะคะ
วันที่ต้องล้างลาจากไกลเจ็บปวดจากใครเขานินทาใครนำความรักคืนกลับมาคืนสู่เธอคนนี้เธอคนที่ฉันคอยห่วงใยเจ็บปวดจนใจเริ่มชินชาจนเธอจะไร้แรงศรัทธาจนทางใจสลายเธอ จะมองออกไปจะไม่เหลือใคร แค่อยากให้เธอรู้ไว้ วันนี้จะไม่มีใคร จะลุกขึ้นยืนไม่ไหว ให้ฉันนั้นคอยเฝ้าดู โอ้ เธอไม่เคยหวังในสิ่งใดคอยทำอะไรเพื่อคนอื่นจนในบางครั้งเธอกลับลืมดูแลตัวเธอเองไม่อยากให้เธอนั้นต้องปวดใจอย่าเอามาใส่ใจเรื่องวานซืนไม่ว่าพรุ่งนี้หรือเมื่อรืนฉันอยู่ไม่ไปไหน เธอแค่มองออกไปจะไม่เหลือใคร แค่อยากให้เธอรู้ไว้ วันนี้จะไม่มีใคร จะลุกขึ้นยืนไม่ไหว ให้ฉันนั้นคอยเฝ้าดู ไม่แค่ว่าใครจะมองฉันรู้ว่าเธอคือใคร ความรักของเธอยิ่งใหญ่ และฉันคนเดียวที่รู้
หนูต้องลงไปกราบพี่บี พี่บีคะ หนูขอเลยค่ะ หนูต้องเล่นละคร หนูต้องเป็นนางเอกที่เก่งที่สุด